สวัสดีค่ะเซลมีนดอลลี่ค่ะไม่ทราบว่าลูกค้าติดต่อเข้ามาสนใจสินค้าตัวไหนคะ อ๋อ เป็นห้องน้ำสำเร็จรูปเหรอคะ ลูกค้าดูไว้เป็นรุ่นไหนคะ TL08 นะคะ ในสินค้าตัวนี้ค่ะ เราจะไม่มีโถปัสสาวะนะคะแต่ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มสามารถ add เพิ่มเข้าไปได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมีนทำใบเสนอราคาให้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินมีคิวนัดส่งห้องน้ำสำเร็จรูปรุ่น TL08 ที่ศาลายากันค่ะ โดยการขนส่งสินค้าของเรานะคะ เราจะไปด้วยรถเฮียบ แต่ว่าเราไม่ได้ไปกับรถเฮียบนะคะ เราจะล่วงหน้าไปดูหน้างานกันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมินก็มาอยู่กันที่หน้างานแล้วค่ะ คือศาลายานั่นเอง โดยจะเห็นว่าพื้นที่รอบๆนะคะ จะเป็นดิน เพราะว่าของลูกค้านะคะ จะเป็นสวนผลไม้ สาเหตุหลักๆเลยนะคะ ที่เราจะต้องมาดูหน้างานเลยก็คือ เราให้คำแนะนำลูกค้าว่าลูกค้าจะต้องเตรียมพื้นที่แบบไหนในการวางสินค้าค่ะ และเมื่อพื้นที่หน้างานของลูกค้าเป็นดินนะคะ เราเลยให้คำแนะนำลูกค้าคือสามารถวางอิฐตัวหนอน วางเพจเหล็ก หรือเพื่อความแข็งแรงนะคะ สามารถเทปูนได้เลยค่ะ เพื่อรักษาระดับแล้วก็คุณภาพของสินค้าไว้ หลังจากที่รถเฮียบเราวางสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มินจะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่าสินค้าเสร็จแล้วเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยค่ะ และด้านหลังของมินนะคะ จะเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปรุ่น TL08 ค่ะ สิ่งที่ลูกค้าสั่งนะคะ จะมีขนาด 1.5 คูณ 1.5 แล้วก็ความสูงจะอยู่ที่ 2.6 เมตรนะคะ เรามาดูภายในกันเลยค่ะว่ามีอะไรให้บ้าง ภายในนะคะจะมีชักโครกให้ มีพัดลมดูดอากาศ มีไฟแล้วก็มีเบรกเกอร์ให้ค่ะ ส่วนที่เห็นเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นกระจกฝ้า ฝักบัวแล้วก็ราวแขวนผ้านะคะ สิ่งนี้นะคะ ลูกค้าจะคือ add เพิ่มเข้าไปค่ะ และถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งเป็นห้องน้ำนะคะ เราจะมีนี่เห็นไหมคะ ว่าเป็นบัวกั้นขึ้นมาเพื่อกันไม่ให้น้ำซึมออกมาด้านนอกค่ะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะขอเพิ่มสายยูเป็นตัวล็อกอีกอันหนึ่งค่ะ เรามาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ที่เห็นนะคะจะเป็นอ่างล้างมือนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระจกที่เราถอดออกเพื่อสำหรับการขนส่งนะคะ ป้องกันการแตกค่ะ ด้านหลังค่ะ ลูกค้านะคะจะสั่ง add โถปัสสาวะเข้าไปค่ะ โดยโถปัสสาวะเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นเซรามิกนะคะ หรือถ้าลูกค้าบางคนไม่สะดวกเราก็มีเป็นพลาสติกให้ค่ะ ตัวม่านบังตานะคะ เราก็มีเข้าไปให้ใน1ชุดค่ะ จากที่เห็นนะคะของเราจะมีการเดินท่อให้นะคะ อันนี้จะเป็นท่อสำหรับ ทิ้งของเสียนะคะ โดยจะมีขนาดอยู่ที่3หุ่นนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีถังเก็บของเสียก็คือสามารถต่อเข้าไปได้เลยค่ะ สาเหตุที่ลูกค้าเลือกซื้อห้องน้ำสำเร็จรูปกับเรานะคะหนึ่งเลยถ้าลูกค้าไปสร้างเองเนี่ยลูกค้าจะเจอระยะเวลาในการสร้างงานและงบประมาณที่บานปลาย ลูกค้าก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อห้องน้ำสำเร็จรูปกับแบรนด์ Easy House ค่ะ เรามีดีไซน์หลายแบบมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 1 ห้อง 2 ห้อง 4 ห้อง 6 ห้อง หรือมากสุด 32 ห้องเราก็ทำมาแล้วค่ะ ในเรื่องของขนาดนะคะ เรามีหลายขนาดมากค่ะ ตั้งแต่ไซส์เล็กกลางแล้วก็ใหญ่ อันนี้จะขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งเซลล์ได้เลยค่ะ ว่าต้องการขนาดเท่าไหร่ มีพื้นที่เท่าไหร่ เซลล์ก็สามารถออกแบบให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าสะดวกมารับเองก็สามารถมารับเองได้ค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะเอารถกระบะหรือรถเฮียบมารับเอง เราก็มีเจ้าหน้าที่ช่วยยกขึ้นรถให้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทางลูกค้าไม่สะดวกนะคะ เราก็จะมีบริการจัดส่งโดยใช้รถเฮียบหรือรถเครนในการจัดส่งให้ถึงที่เลยค่ะ ติดตั้งไม่นานเลยค่ะ ติดตั้งให้เสร็จภายใน1ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเราประกอบให้ครบจากโรงงานนะคะ พอเสร็จปุ๊บเรายกขึ้นรถแล้วก็ยกวางที่หน้างานเรียบร้อยเลยค่ะ ภายใน1ชั่วโมงแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะ ห้องน้ำสำเร็จรูปรุ่น TL08 ครบจบในที่เดียวแป๊บนึงนะคะ รับโทรศัพท์แป๊บนึงค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมีดอกไม้เสนอราคาให้นะคะ สำหรับวันนี้มินลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ